เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวไทยอสมท ขอเสนอรายงานพิเศษ สิบ สุขในใจราษฎร์ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ วันนี้เสนอตอนคลองสวยน้ำใส คนไทยมีสุข ที่ห้วยพระคือจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ส่งสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป
ลำห้วยพระคือสายน้ำสำคัญที่เปรียบดังเส้นเลือดหล่อเลี้ยงคนเมืองขอนแก่นเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำพองไหลผ่านพื้นที่ตำบลศิลาไปบรรจบลำน้ำหลักในตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นครอบคลุม ยี่สิบ หมู่บ้านระยะทางเกือบ สามสิบ กิโลเมตร ปีน้ำมากปัญหาอุทกภัยส่วนหนึ่งเกิดจากลำน้ำตื้นเขินวัชพืชกีดขวางเส้นทางเดินน้ำ นับตั้งแต่ธรรมชาติสร้างลำห้วยพระคือขึ้นมาไม่เคยผ่านการขุดลอกมาก่อนกระทั่งการเข้ามาของโครงการสิบคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การขุดลอกห้วยพระคือจึงเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำต่างๆที่เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาหวังพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยชั้นแรกนำผักตบชวาวัชพืชสิ่งกีดขวางทางน้ำต่างๆกองไว้ริมฝั่ง จากนั้นรถแบ็คโฮของเทศบาลเมืองศิลาได้ขุดลอกโคลนความลึก สองถึงสาม เมตรขึ้นมาทับวัชพืชอีกชั้นพร้อมๆกับการรื้อป่าสองฝั่งลำห้วยเพื่อความสวยงามเป็นระเบียบ เมื่อการไหลของน้ำสะดวกขึ้นรองรับการระบายน้ำได้ดีช่วยป้องกันหรือบรรเทาปัญหาน้ำท่วมและยังทำให้ไม่เกิดการตกตะกอนหรือสารเคมีตกค้างทำให้น้ำใสขึ้นในที่สุด
เทศบาลเมืองศิลาเราได้จัดซื้อแมคโครแล้วก็โป๊เนี่ยมาเพื่อทำโครงการนี้เฉพาะเพื่อ สนองความพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยากจะคืนธรรมชาติกับพี่น้องประชาชน แล้วพี่น้องประชาชนตอนนี้ ที่ใน พื้นที่ตำบลศิลานะครับมีความภาคภูมิใจและดีใจเป็นอย่างมากที่พวกเราเนี่ยได้อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้มีระบบน้ำที่สะอาด ระบบน้ำที่ใช้ ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องทั้งระบบเกษตรระบบนิเวศแล้วก็ระบบบริโภคของพี่น้องประชาชนในเรื่องคลองน้ำฮะ
แนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมิได้เป็นเพียงการปรับปรุงแม่น้ำลำคลองให้มีความสวยงามแต่ยังรวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนโดยรอบในทุกมิติ สะพานไม้แห่งนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านสัญจรได้สะดวกจากเดิมที่เดินข้ามคลองด้วยไม้ไผ่ลำเดียวหญ้าแฝกป้องกันตลิ่งพังไม้ผลต่างๆถูกนำมาปลูกไว้ให้ชาวบ้านเก็บกินและให้ร่มเงางูที่เคยออกมากินไก่อยู่บ่อยครั้งก็เงียบหายหลังลำคลองไม่รกสะอาดสะอ้าน
คนก็ได้หาอยู่หากินก็ มันก็บ่หก มันก็งูหยังก็แตกนี่เบิด บ่มีหยังเลย สบายดีอยู่ดีแห้งพอเรื่องดีแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ละเรื่องดี
น้ำก็ไหลคล่องขึ้น
น้ำก็ไหลคล่องขึ้น ให้ว่าแตะกี้ฝนตกมาเช้านี้น้ำขึ้นแล้วเด้แต่เพียงฟังแล้วมันไหลบ่สะดวก มันค่าก่อไฟก่อหยัง เดี๋ยวนี้มันไหลสะดวกเลยมากกับไปเลยนะ
รู้สึกว่ามันสะอาดสะอ้านขึ้น คลองมันเคยตื้นเคยเขินมันก็ดูดีขึ้นจ้า น้ำก็มี ใสดี สะอาดจ้า
การพัฒนาจะถูกต่อยอดไม่สิ้นสุดเช่นทำฝายชะลอน้ำขนาดเล็กหรือฝายแมวเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง ทำทางเดินเลียบลำห้วยปลูกดอกไม้แต่งแต้มภูมิทัศน์ให้สวยงามรองรับการทำกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบไป